สวัสดีค่ะ แห่ซูมนักเรียนถ่ายภาพหมู่ บนเจดีย์วัดภูเขาทองติดผู้ชายมีแต่หัวมีเลือดไหลออกมา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกหก จากกรณีผู้ใช้ติ๊กต็อกได้โพสต์ภาพหลอนขนหัวลุกหลังครูพานักเรียนไปทัศนศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อที่จังหวัดนครศรีอยุธยา และแวะชมเจดีย์วัดภูเขาทองพร้อมถ่ายรูปกลุ่มนักเรียนที่บันไดทางขึ้นเจดีย์เป็นที่ระทึก แต่เห็นมีภาพอะไรบางอย่างติดอยู่เหนือขึ้นไปลักษณะคล้ายหัวคนจนเป็นภาพที่ชวนขนหัวลุกโดยระบุว่าจะหลอนไปไหนวัดภูเขาทอง จนทำให้มีผู้ชมเข้ามาดูกว่า เก้า ล้านวิวแล้ว ทีมข่าวได้ลงพื้นที่หาข้อเท็จจริงทราบว่าเป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลบ้านม่วง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี พบครูของโรงเรียนต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงรูปดังกล่าว สอบถามครูรจนา ต่อน้อง ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นเจ้าของติ๊กต็อกเล่าว่าเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาได้พานักเรียนไปทัศนศึกษา เศรษฐกิจพอเพียง บ้านของพ่อที่จังหวัดอยุธยา ขณะที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้ว จึงพานักเรียนไปถ่ายรูปบันไดทางขึ้นเจดีย์วัดภูเขาทองเป็นที่ระลึก ครูเป็นคนถ่ายรูป ซึ่งตั้งอยู่ติดกัน พอถ่ายรูปเสร็จก็ขึ้นรถบัสจนมีนักเรียนส่งลงกลุ่มให้ผู้ปกครองดูจนมีนักเรียนถามครูว่ามีรูปแม่ชีด้วย ก็เห็นรูปแม่ชีจริง แต่พอซูมดูรูปดูก็ตะลึง เห็นมีรูปดำๆคล้ายหัวผู้ชายมีแต่หัว ที่หน้ามีรอยเป็นหน้าบากมีเลือดไหลออกมา ทุกคนเห็นแม่ชีสองคน วันที่ไปทัศนศึกษามีนักเรียนชั้น ป สี่ ป ห้า ป หก ประมาณ สามร้อย กว่าคน ตนไม่แน่ใจ ที่เห็นรูปหัวคนจะเป็นเพราะแสงหรือเปล่าก็ไม่รู้ จนทำให้ทุกคนที่เห็นรูปหวาดกลัว ส่วนหัวคนก็ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตนยืนยันไม่มีการตัดต่อรูปอย่างแน่นอน ตนเองก็รู้สึกกลัว จึงรีบลบออกจากโทรศัพท์ทันที แต่รูปยังมีอยู่ในไลน์กลุ่มของผู้ปกครอง ตนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะที่วัดภูเขาทองมีความศักดิ์สิทธิ์ มีประวัติเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา ตนเองก็ไม่ได้ลบหลู่แต่อย่างใด ขอบคุณมุมข่าวค่ะ